ตัวนี้เข็ดแข้วนะครับผมกบยางไซส์สี่เซนนะครับ สีเขียวนะครับผม กับปลาช่อนร่องนา โดนครับ เข็ดแข้วครับเข็ดแข้ว นี่ครับ ปลาช่อนร่องนานะครับตัวนี้ นะครับ เข็ดแข้วนะครับผม ตัวนี้เป็นกบยางไซส์สี่เซนนะครับ ไซส์นี้ก็โดนนะครับสองนิ้วนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับเข็ดแข้วนะครับ กบยางไซส์สี่เซนจากโจ้กบสุรินทร์นะครับสีเขียวนะครับตัวนี้ โอ้โห ดูด กัดกระชากนะครับเลยหลุดเมื่อกี้